ไม่หิวเขาว หิวเขา
เออ
เดี๋ยวจะมาบอกแห้งกูบ่ได้ยินอีกเลย
สิหากินเองดอก
แล้วไป
หิวกูสิหากินเองดอกละวะ
แล้วแต่เธอ
มันจะไปหาอีนั่นอันนั้นหาห้องดูมันก็บ่นอน นอนอยู่วากวากเนี่ย
ไปหาอีนั่นลูกมันไม่นอน
หนึ่งสี่
หกสอง
สี่สาม
ดังบางแห้งนึงสิมีอยู่ติสี่
จังหวะนี้แหละ ห้าใบ ใบหนึ่ง
สองใบ
สองใบพอ อืมตัวละใบเพก อย่ามันออกเต็มอย่าเบิดเงิน กลัวเงินฉันไม่มี
เอ็ม
ห้าสามห้า
ห้าสามโอ้
โอ้ย
ยกักกักกักบ่ถือ
อืมเมื่อกี้จะใส่ห้าสาม
โอ้ย
มีแต่หาสอง
กักหกหาแล้วกันแล้ว
เดี๋ยวแล้วเนาะจะก็บอกตั้งแต่บอลมันถือ
เอาข่อยก็มักสูงเนาะ
แม่นี่
สูงนี่มันต้องกักหกหาแล้วว่าเท่านี้ต่อไป ต้องเอาขาดขาดไปเลย
มันต้อง เอาให้เพื่อมาติ
มักต่ำบัด
มาแดกกันพี่น้อง
มักต่ำก็ต้องเต็งต่ำเลยบ่เต็งสามเต็งสอง
สามพัน
ลงสูงบ่เจ๊
แม่นนะ
มาเอินแบบจับจุด บังคับให้ลง
สี่ บาทที่นี่เมาบาทที่นี่
บอกแบ่งร้อยอยากแบ่งพัน จ่ายเงินแสน
เออจ่ายเงินเสีย อันนั้นมันเป็นของฉัน เอามากากหกห้าดีกว่าว่ะ ตำเต็งเต็งกากหกห้าโต๊ดนี้ไปนะ
อืม
ลงไปหมดเลยแบ่งผ่านเอาเวิร์ดใส่สี่ห้าหกกับหกสูงอย่างละครึ่ง เออ
ได้เล่นได้เล่นเอาขึ้นมาอยู่คือเก่า ตอนนี้อยู่หน้าเสื้อนี่เลย
ไป
จงไว้
ลงไป
อันนั้นมันอยู่คือเก่า
อืม
เนี่ยได้เล่นแต่โซนนี่แหละ
อืมอืม
โซนแบ่งพันนี่
อืม
แบ่งร้อยปล่อยไป เรียบร้อยสามสาม เอียวมาเอียวมาเอียวมาสามสาม
ฮะ
สอง
สอง
อืม
โอ้ยแต่ต่ำสาม
โอ้ ดิ สี่ใบ เงียบเปียบเลย สนใจ เจ้ามือมันเนาะ
เก้าสิบ
แต่ว่าไม่ตุยไม่ไม่เต็งสามออกสามสองเม็ดพวกนี้
อืม
ว่าชอบชอบต่ำเต็งต่ำเลยไม่ต้องเล่นแล้วสาม
อ่ะ สามสี่สอง แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เทกินมาติ
เอาแต่
กินแล้วเนาะ
สามใบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร
สามเต็ม
หกเจ็ดแปดเก้า
เต็มเต็ม
เรียบร้อย
เต็งตามมันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรียบร้อยว่าซั่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยังเหลือสามต่ำกับอีกใบหนึ่ง
แปดเก้าสิบเอ้า
สามต่ำไปอีกใบหนึ่ง
สามตำอีกใบหนึ่ง
สี่ห้า
สี่พัน
เดี๋ยวสิเอามาให้หลายๆสี่พันรวมทุน เออส่ำนั้นล่ะพอ
มันเป็นเบิ่งเบิ่งวางๆเพราะว่าฉันไม่ได้กิน
เวิ้งว้างเบิดละเป็นเจ้าก็เวิ้งว้างเป็นคนลงก็เวิ้งว้าง
ได้เป็นร้อยเนี่ย มาดูนี่ จ่ายจ่ายเป็นหมื่นแทงสี่ร้อยหนึ่งดอก ฉันแทงตัวละสี่สิบ สี่ร้อย เอ้า
กับหกห้า บึบ บึบ บึบวงกลม ไป
สี่สามเอี่ยวเอาเบิ้ง
หกสูง
อืม เอียงอันนี้ ตัวติกากติ
อืม
อืม
นี่กากติ
ไม่กัก
เต็งอันนะ
เองกับกากเอามาใส่นี้อันนี้ผ่าปาก
ได้เล่น
อืม
เอาแค่นี้เห็นบ่
อืม
ได้เล่นกันตอนนี้ยุ่งสีเลย
อืม
โอเค
เจ้ากักสามตำมาน่ะ
อืม
ไปกักหกห้าได้เล่นแล้วเจ้ามือยุ่งสีเลย
เปิดดู ถ้าไม่ได้กินงานนี้แสดงว่าฉันจะไม่ได้กินเงินนะ
ไม่ได้กินจริงๆไม่ได้กินจริงๆจ้าวงกลมเต็มเครื่อง
โอ้โหเต็มเต็ม
เรียบร้อยดี
โอ
หนึ่งสอง้สามสี่ห้าหก
ยเดี๋ยวกินสี่ร้อย กินของตัวเอง
หก
ดูมาบริเอาได้นี่ของตัวเอง
ก็ไม่ได้เอาเจ็บเอาเลยล่ะ
อืมบริเอา
<laughs> ก็เอาอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
อืมเอาแต่แค่
อันนี้หกใบ อันนี้สี่ใบ
ไล่ไปเลยมันได้เต็มเครื่องอ่ะ
อันนี้ สี่ใบ
เสียซ้ำกันละกับเจ้ามือน่ะตอนนี้
หลายกว่าอยู่หรอก
ไล่กันสิไล่ล้มทุนอีกละ
หมื่นห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองหมื่นห้า
อืม
สามสี่ห้าหกหกหมื่นห้าหกหมื่นเจ็ด
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ของเจ้าบ่ของเจ้าบ่บ่
นับรวมติล่ะ เออข่อยได้เล่นกับเพิ่นยังวะ
หกหมื่นเจ็ดอันนี้เราไม่ได้เอา
ไม่ได้เอาเดตัวเนี้ย
บ่ได้เอาในทางนี่
เอาบ่
อืม
เพราะว่านี่ของแกเล่น
อ่ะ
ไปอันนี้หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ด ของข่อย
ฉันก็เสียอยู่หกหมื่นเจ็ดแล้วก็เสียทุนมันอีก
อันนี้ของเจ็ด
มีของเอกมีไหม
ไปจอบมันก่อน
มี
ฮะ
ใบหนึ่ง
ไปจอบอีหยังก่อน
อันนี้ใบหนึ่ง อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเจ็ด
อีกหกหมื่น หนึ่งหมื่น สองหมื่น
บอกตัวนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
สามหมื่น
เอาดำถึงเอาหัว
สี่
สี่หมื่น ห้าหมื่น
อืม
หกหมื่นครบเจ๊
อันนี้เท่าไหร่หกสูง
อะไรหกสูงหรือหกห้า
อันนี้หกใบ
เอาใจของข่อยซะก่อนอย่างละใบของข่อยนะ หกสี่หกห้า ห้าสี่
ห้าสี่ไม่ได้เอา
เอาหาสี่บ่ได้
แต่มือเขาจ่าย
จ่าย
นี่
เอาสั้น
กันนี่
ก็จ่ายไปแล้วดิ
ก็เข้าใจเลยเมื่อกี้
ก็ก็สิมีแต่หกห้ากับหกสี่
อืม หนึ่งสองสามสี่
นี่
หมื่นหมื่นสอง
ห้า
อันนี้อีก
รวมทุนน่ะหมื่นสองรวมทุน
นี่เนาะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง
ครบแล้วของข่อยอ่ะหมื่นสอง
หกสูงเดียวใบเนี่ย
หกสูง
หกสูงใบหนึ่งใจยัง
เอาไปเลยดิ
ได้แล้วร่วมมาแล้ว
ไป
ของเธออะไรมั่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อันนี้ได้ไปแล้วนี่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคครบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า แล้วก็
อันนี้ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หมดแล้วเหรอ
อันนี้สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เต็งห้าอีกสิบอีกห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหก หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ขอบคุณครับ
โอ้โอ้ยออกสี่ห้าหกเลยติ
มันบอกคำกอพอ ขอเพียงครับ ขอบคุณครับ
ป้ากูลงเทละหาโลจ่ายบางหนึ่งสี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น
แสนหนึ่งก็ว่าเนี่ย
อืมบ่ได้เอาถึงเนาะ
มาถึงบ่
บ่
มาถึงก็แล้วไป
ก็จะไม่ใจหกหมื่นหรอก
<laughs> เพิ่นว่าบ่ถึง น่าจะเนาะจะจ่ายสองหมื่นน่าจะ
อืม
ไม่ถึงแกจ่ายไม่ถึงหรอก
เนาะ แน่นอน บ่ถึง
ฉันจ่ายไม่ถึง
อ่า
ฉันจะเอาคืนงานนี่แหละ
ไม่ถึงสองแสนแล้ววะเจ๊ เมื่อกี้จ่ายสามสี่แสนก็จ่ายมาแล้ว
อืม ตะกี้จ่ายเต็มกับกระนากระดานหนึ่งสองนี่
สี่ตอนนะ
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าสูงหกสูง
อืม
แค่นี้จบ
หกสูงน่ะเอา
อืม
หกสูงน่ะเอามาใส่สามต่ำ
อืม อืม
เพิ่นเอาใส่หาสูงหกสูงอย่างละครึ่งเนาะ
อืม
ข่อยมาใส่สามต่ำเด้อ
เอาแต่หาสูง
บ่เอาแต่หกสูง
เอาแต่หกสูง
อืม
อืม
หาบ่เอาข่อยก็มักหาอยู่ สามตำเด้อ เอียวสามตำเต็มเครื่องสี่สามเอียวของคอยบาทเลย
นั่นสี่สามเอียว
เสียเงินอีกแล้ว
เรียบร้อยดี
เสียเงินอีกแล้ว
ตามเอียวสามใบตามสามสามใบ
สาม สี่ สี่
อืม
อันนี้สามอันนี้สามเป็นสามอีกห้า
เรียบร้อย
แค่นี้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อย่างละเจ็ดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออเอามาให้ข่อยเจ็ดใบ โอเค
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ไม่อยากปล่อยไปเยอะถ้าปล่อยไปเดี๋ยวเจ้ามือจะป๊อกเอาป๊อกเอา
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดไป
โอเค
หนาวหนาว
ปิดแอร์ไหม
หนาวใจหนึ่งสองสามสี่
ข่อยว่าสิฮ้อนล่ะข่อยว่า
หนึ่งสองสามสี่
หัวหอนนะเจ๊
เอาสิเนี่ยเจ้าเอาของข่อยมา
หนึ่งสองสามเนาะ
ค่านับใบซะก่อน
นี่ดิ
นี่สาม
หนึ่งสองสามเช่าเกี่ยวข้านะใบ
เอานี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่ง
นี่เด่นมันอยู่นี่
อันนู้นอีก
เนี่ยเจ้าเอาตำเอียวไป
ตามอีก
จากใบ
ของข่อยมีใบเดียว
สี่ สี่ใบ
ของเธอสี่
ของฉันสามของพี่เอกหนึ่งก็เป็นสี่ไง
เอาจำสรุปแล้วค่าละสี่ใบนะเพราะว่าของเพิ่นค่าละสามของข่อยค่าละใบ
นี่หนึ่งสอง เอาไป
อันนี้ตำเอียวเนาะ
ของ ของเจ้าสามแม่นบ่
แมน
สองสามสี่ห้าหก
อืม
อันนี้สามหรือสอง
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง เอาไปสี่ใบ
ไม่ค่อยสี่พันเลย
อุ้ยโทษโทษ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
คือหมานเด้เจ๊ เจ๊เพิ่นหมานเด้
สามใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ๊ย จ่ายเนี่ยนี่ลูกสิเมาอีกอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
อ๋อเพลงห้าแบบ
โอ๊ยเกิน มันต้องจ่าย หาศีรษะเนาะคือ
เออ
บ่แม่นจ่ายสี่สี่สิบหก ขึ้นมา
สี่ห้ายี่สิบแต่ถูกแล้วกับทุน
สาทั้งทุน อืมอันนี้
เศร้ากับทุน
มันจ่ายเกินที่จริง
เอาเอามา ห้าพัน
กี่มันจ่ายเกินทุนติ
เต็งต่
เต็งตามอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ห้า
เต็งตามหมื่นหนึ่งเจ๊
ำโอ้
ไม่รู้นะจะมือไม่รู้
ไม่ได้ไปแล้วขอเข้าห้องน้ำก่อน ครบแสนยังอ่ะ แบบนี้
บ่ครบบ่ครบเพิ่นจ่ายแค่หมื่นเดียว
ตานี้แหละเกมนะ
เดี๋ยวตรง เดี๋ยวตรงนี้มันถึงใส่หาร้อยมันขึ้นมาใส่แม่มันหาพันเลย
อืม บางสูงจะได้หลาย
อืม
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกสูงเนาะ หกห้าเนาะ
อืม
สองพัน สามพัน เอา อีกแล้ว
หกห้าสาม เอามาใส่นี่เนี่ยฮะ
เอา
อืมพอ
อันนี้อย่างนั้น
หกห้าสาม เต็งหก ไป
อืมไปตาเจ๊
เต็งหกเอาไปเต็งห้า อืม
อืม
เต็งห้า ค่อยได้ออกตัวสบายใจหกห้าหกสูงมามีเด้อ
แต่มือถือ
ไป
ไปอ่านมามีหา หากับสองเลยสองมามา
อือหือ
สามกับเอียวสี่สามเอียว สี่สามเอียว เต็มเต็ม
เอาพอ
สี่สามบ่เอาดอกอันตราย หกไปเนาะ
อืม เอาเปิด
ซอยเจ้ามืออีกแล้วเจน
<laughs> ยังไม่เข็ด
ยังไม่เข็ดอีก ยังไม่เข็ดอีก
อืม
เจ้าติงเท่าไหร่อะ
หมื่นหนึ่ง
ไปติงมือหนึ่งสองหมื่นสี่หมื่น
ยี่สิบ
อืม
ให้โดดอยู่แต่สูงแล่นขึ้นไปหาแต่โหกำหา
หนึ่งสองสามสี่
เนาะ ไป
ไม่เหมาอีกแล้วเหรอ
ห้าหกเจ็ดแปด
สี่หมื่นเจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แปดสิบเก้ายี่สิบ
อีกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบก็แต่มานั่งเบิ่งนี่มีแต่จ่าย
โอเค
น่ะย้ายที่บ่ล่ะ
บ่แล้วไปเว้ามาเพราะแต่มาเด่นนี่แปดเปิดแปดจ่าย
ยากยากที่เลยเนาะ
อืม
บ้านนี้สิบ่อยากติ
ยากรู้รู้ได้ป่ะดอก
แล้วแต่
บ่อยากก็คือเอาแหละบ่อยากก็เสียคือเก่า
แล้วแต่
แต่ว่าบ่เสียหลาย
อุ้ยตามเอียวห้าเลข
อืม
บังมากจังยาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยากเราดีเราซอยจะมือ
ห้าสี่ สี่สาม สี่สอง วิ่งสี่อย่างเดียวเลย หาสองกัน
นี่แหละบักมาก
เอาอีกแล้วซอยเจะมืออีกแล้วสี่สองดอก
บักมากอีกแล้ว
เอาแม่คันมันมันมันบ่ต่ำหรอกเจ้ข่อยก็บ่มักได้ต่ำ
นั่น
เอาหาเอี่ยวโอ้ยหาต่ำเอี่ยวต่ำแล้วก็สี่ต่ำนี่หนึ่งสองสามเดิมใส่สองต่ำ
อืม
แค่นั้นแหละ
ได้เพิ่นเอาตัวใดเนี่ย
สามสามสาม
อืม
หนึ่งสองสามไปสองตำ
สองต่ำ
อืม
โอเคเอาเด้อเนี่ยอ่าสองสี่สองของข่อยเนาะเอาแต่ตัวนี้เลยเนี่ย
อืม
โอ้ยสี่สามเอาเอาแต่หนึ่งสองสามเด้อหนึ่งสองสามไปอยู่สี่ห้าหก
อืม
หนึ่งสองสามอยู่สี่ห้าหกแค่นั้นแหละขายขั้นต่ำเอี่ยวมากกว่าโมเอี่ยวกับสามสี่สี่สามเอี่ยว
น่านเต็มอีกแล้วเป็นไง
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่ำข่อยเสียตัวตัว
จับอยู่เลย
โอ้ยไม่ได้ลงไอ้นี่วะ
นี้เด้อ เสียแค่นี้สามใบ
ไม่ได้ลง
เอี่ยวก็เสียสี่ต่ำก็เสีย
เสียซ้ำนี่
ไม่ได้เสียไม่ได้ลงสี่เหี่ยวกับสามเหี่ยวเลยวะรอบนี้
เสียต่ำสาม บอกว่ามีสีก็ยังวะบอกว่าซอยจะเมื่อจะออกยังวะไปเสียต่ำสามสามใบซ้ำนั้น
จ้า
ตามสี่จะไป
สามเอี่ยวก็สามเดินไปลงห้าต่ำเลย
หาเอา
นะอันสี่สามของข่อย
ห้าสามกลัวเสียงมันมีห้าไหม
ห้าพัน
เลยติดไว้
หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสี่สิบห้าสี่อันน่ะ
ไม่รู้เจ๊จ่ายอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้จ่ายอะไร
จ่ายหยังเจ้าจ่ายหยังเจ้าสิจ่ายหยัง
สี่ต่ำสามใบเนาะสิบสอง
เจ๊ตำสามใบตำเอียวสามใบ
สามใบสามหาสิบห้าหมื่นห้ารวมทุน
สามห้า
งงหนึ่ง
หมื่นห้ารวมทุน
สองสามสามใบเนาะ
อืม
ปรึกษาโมแน่จ่ายอัน
สองสามสี่
เจ้า
ไหน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เขียนเจ้า จ่ายไปหมื่นห้ารวมทุนนะ
ตัวนั้นสามใบ
แมน
สามใบเก้าพันรวมทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
อืม
เต็งสี่หมื่นหนึ่งได้สองหมื่นบอกว่าสิจะจอยเจ้ายังวะ
ยังอีก หนึ่งสองสามสี่สี่สิบห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาอีกแล้ว อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไป
จ้ะอะไร
อะไรไม่รู้เรื่องเลยสิไปยังไงไม่ยังไง
สี่สามห้าสี่
เดี๋ยวล็อกประตูไว้แล้วปะเจ๊
มีสี่ มีสี่อีกแล้วตัวหนึ่ง
ล็อกประตูไว้แล้วปะ
อืม
เต็งหกมาเต็งสี่อืมนะนะหกสี่หกห้าหกสูงมาอยู่ต่ำสามกับต่ำสี่อย่างละครึ่งเอาบ่เจ๊ข้าเจ้าสิเอาข่อยสิเอามาแยกให้
ยัง
หนึ่งสองสามอยู่ตามสามตามสี่
บ่บ่เอาบ่ข่อยสิเปิดเอาบ่นี่
ตามสามตามเสียบใส่เอี่ยวตามเบิด
อืม
สอยจับมืออีกแล้ว
เอาดอกซีซีเอลสิมันก็บ่คุ้มค่าได้เจ๊
มันมันมีสี่ มันมีสี่ตัวหนึ่งยังวะข่อยได้ซอยแบบนี้หกหกสาม
นั่น โอ้
หกสูงเท่าไหร่
ยเพิ่น ห้าใบเต็งหกห้าใบ
ให้ไหม
โอเคข่อยและซอยบัดนี้เรียบร้อย
หกหกหกสูงเท่าไหร่
เจ๊เจ้านาสิ ตัวนี้ค่อยบ่ได้เอาเลย
เอาหกสามเท่าไหร่สามใบ
หกสามของใคร
ของเพื่อนนี่แหละ
ของเจ้าบ่ของข่อยนี่ล่ะ
เจ๊บ่เคยลงนะ
เจ้นี่แหละ
ว่า
อืมไม่ได้ลงไม่ลงอยู่ตรงนี้
อืม เจ้ได้มั่งสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ไม่เจ๊เก็บตังค์หน่อย เกรงใจ
ห้า
ท่านเอฟสี่สามอย่าง
อันนี้เต็งหกไปเต็งหกไปก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสูงไป อ่ะแรก
แบ่งอ่ะ
แบงค์ห้าร้อย ต้นหกสี่ เก้าหกสี่
นี่มันเนี่ยวันนี้
นี่หกสูง
อืม
เรียบร้อย ไฮโลวัดต่ำดอกเจ
เด่นยังไว้เราเด่น สามสี่หาเนาะเราเด่นเนาะ
ใคร
นี่แหละสอนเด่น เอาไป
สี่สามของฉันนะ
พอละว่ะ หืม ของฉันใบเดียว อย่างละใบ สามสี่ห้า
สี่ห้าหก สี่เอล อยู่หกสูง
หกสูง สองเอียวไม่มา
สองสามสี่
นั่นตามสามตามสี่สี่สาม
สี่คือโอกาสตึงว่ะ เออ อันนี้สามใบอันนี้สามใบเนาะ
จ้า
ไม่เจ๊
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นั่น
เก้า
สิบห้า
สิบอันนี้สิบ สิบเอ็ดสิบสองอันนี้อ่ะต่ำสามหนึ่งสองสามอันนี้ต่ำสี่เนาะ
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไป
โอเคครับ
อืม ก็กระถือ
อืม
เมื่อเงินตั้งหลายหมื่น โอเคหรือยัง
อืม
ไปเด้อนะ